สนับสนุนโดย True ห้า จี คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ หก ปีซ้อน
บุ๋มปนัดดาเคยดิ่งสุดเผชิญคำบูลลี่กระหน่ำชีวิตจนเกือบคิดสั้น
ฝน ศนันธฉัตรเผยประสบการณ์ดูบอลที่ลอนดอนใช้ชีวิตปกติแล้วโควิดไม่กดดัน
อ๊อฟ ชนะพล แฮปปี้ ผู้ใหญ่ให้โอกาสเผยสัญญาช่องยังไม่หมด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงนะคะ วันนี้อยู่กับนิวและพี่โบ๊ทค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมนะสามารถสแกน คิว อาร์ Code เห็นด้านล่างนี้นะครับเพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนเดิมครับ
ใช่แล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ พูดถึงเรื่องของการบูลลี่ หลายๆคนก็คิดสั้นไป เพราะว่าเคยถูกรุมบูลลี่บ้างแหละอะไรบ้างแหละ จนทำให้จิตใจเนี่ยไม่เหมือนเดิม
อืม
ซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่บอกว่าเคยดิ่งสุดเลย เจอคำบูลลี่กระหน่ำมาจนเกือบคิดสั้นเลยค่ะ หลังจากมีข่าวทำเอาแฟนๆนางงามช็อกนะคะ เมื่อ Miss ยู เอส เอ สองพันสิบเก้า กระโดดตึกสูง พร้อมทั้งเธอได้โพสต์ Instagram นะคะว่า May this day bring you rest, rest and peace นะคะ งานนี้คุณบุ๋มปนัดดาเองได้เผยว่าครั้งหนึ่งที่เคยคิดจะคิดสั้นเหมือนกัน การทำดีแต่โดนมรสุมข่าวกระหน่ำ พร้อมแนะวิธีดึงตัวเองออกจากจุดที่ดิ่งที่สุดค่ะ พอเกิดเคสของเขาเนี่ยทุกคนก็หันมามองบุ๋มปนัดดานะคะ หันมามองบุ๋มหมดเลย เธอจะอยู่รอดไหม เคยมีแวบตอนที่โดนดราม่า เราก็รู้สึกว่าเราทำดีมาตลอด แต่ตอนที่โดนบูลลี่ช่วงนั้นเนี่ยก็คือโดนด่ากระหน่ำมาก แล้วใครอ่ะกระหน่ำมาก ใครแล้วก็โดนบ้างในวงการบันเทิงที่ก็ซ้ำเราอีก แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นเหยื่ออย่างที่ดอกเตอร์ต้อม เราก็เลยรู้สึกว่าเราจบดีกว่า ฉันเป็นอากาศสภาพดีกว่า ฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ ถามว่าแล้วตอนนั้นออกมาจากตรงนั้นได้อย่างไรนะคะ เขาก็บอกว่าเดินป่าขอพลังธรรมชาติเลย คือจะไม่ยอมเอาความคิดแล้วก็วนอยู่กับที่แล้วก็ดิ่งกับตัวเองอยู่อย่างนั้น เราก็ปล่อยมันช่างมันก็เดินไปข้างหน้า สูดอากาศไปข้างหน้า เพราะว่าปัญหาข้างหน้ายังรอเราอยู่อีกเยอะ ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เดินต่อ เดินต่อแล้วเราก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ อืมบางครั้งการเจอปัญหาหรือเจอเรื่องแย่ๆอะไรแบบนี้นะคะ วิธีการอย่างหนึ่งเลยคือให้ลุกออกจากจุดที่เรานั่งจมอยู่ตรงนั้นออกไปหาอะไรทำมันอาจจะฝืนสักหน่อย แต่เดี๋ยวสักพักนึงจะรู้สึกค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่กำลังเจอความทุกข์อยู่ด้วยค่ะ
อืมหรือว่ามีคติประจำใจที่ใช้อยู่เสมอเลยคือการว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะในช่วงเวลาแย่แบบนี้ท่องเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอันนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องฮะสำหรับเรื่องที่ใครหลายๆคนน่าจะได้เห็นกันแล้วสำหรับดีเจเอกกี้นะก็ได้ไปพบเจอแฟนเก่านะเป็นอดีตแฟนคนแรกของเขาในรายการอ่ะงานนี้บอกเลยว่าเขินกันทั้งสตูดิโอครับ
อืม
กรี๊ดกันทั้งรายการครับคุณโหน่งพิมพ์ลักษณ์อดีตนักร้องสาวแฟนเก่าเอกกี้หรือว่าเอกเอกชัย ยู เอช ที บอยแบนด์ดังแห่งยุคหนึ่งนะฮะมาเป็นปรัชนีในรายการ Guess My Age ครับรู้หน้าไม่รู้วัยออกอาการเขินหนักถามว่าคนรักของคุณทั้งคู่เกิดขึ้นตอนไหนโหน่งบอกว่าโหน่งรู้ของโหน่งขณะที่เอกกี้เล่าว่าตอนซ้อมละครเวทีด้วยกันเรื่อยๆบ้านของเราอยู่บางบางไผ่นะครับบ้านเขาอยู่ปากเกร็ดซ้อมละครเสร็จบางทีก็ไปส่งเขาตอนนั้นรู้สึกดีว่าคนนี้เนี่ยใสๆดีร้องเพลงก็เพราะถามโมเมนต์ที่รักเขาเนี่ยโหน่งก็เผยว่าอย่างที่บอกพี่เอกเหมือนเป็นพี่ชายมาตลอดโหน่งมีปัญหาอะไรหรือว่าไม่เข้าใจอะไรจะถามเขาได้ตลอดโทรหาเขาหรือไม่ก็ไปกินข้าวกันเมื่อถามว่า take care ดีไหมโหน่งก็ยิ้มเขินนะครับถามอีกว่ามีจับมือไหมตอนที่ไปดูหนังด้วยกันทำเอาเอกกี้ครับเขินแรงเรียกว่าทั้งคู่เนี่ยเขินกันทั้งคู่เลยจนพิธีกรย้ำติดตลกตอบให้ชัดเจนเงียบๆเนี่ยผมคิดไปไกลกว่าจับมือแล้วนะซึ่งเอกกี้ครับก็บอกว่าจับมือปกติเหมือนคนที่เขาคบกันด้านของคุณโหน่งก็บอกว่าเขินบอกว่าพี่เอกเขาจับมือโหน่งก่อนด้วยนะครับถามว่าคบกันนานแค่ไหนนะคุณโหน่งก็ตอบว่าหกเดือนโดยพี่เอกกี้เนี่ยก็เขากลับต่างประเทศถามว่าใช่สาเหตุที่เลิกกันหรือเปล่าคุณโหน่งก็บอกว่าไม่ใช่นะครับโดยเอกกี้ครับเผยความรู้สึกตอนนั้นอยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกดีไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยลองคุยกันดูครับ take care ด้วยความรู้สึกอยาก take care ไม่ได้รู้สึกฝืนแต่พอห่างกันไปสักพักหนึ่งทำไมรู้สึกอีกแบบหนึ่งเราเลยไม่อยากจะหลอกเขาก็ให้เขามีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกเยอะเลยบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันดีกว่าและคุณโหน่งก็หัวเราะนะฮะกล่าวว่าอยากจะบอกว่าพี่เอกเนี่ยเป็นคนแรกและคนเดียวที่บอกเลิกโหน่งเมื่อถามตรงๆเนี่ยว่าเป็นสุภาพสตรีที่เป็นคนแรกเป็นรักแรกและรักเดียวเลยไหมเอกกี้บอกว่าเป็นคนแรกและก็คนเดียวของเขาเลยครับ อืมเชื่อเลยว่าใครหลายๆคนน่าจะไม่เคยได้เห็นค่าหน้าค่าตาของแฟนเก่าพี่เอกกี้นะผมก็เป็นครั้งแรกที่เคยได้เห็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะก็เซอร์ไพรส์ทีเดียวเนาะมากันที่คุณฝน ศนันธฉัตรบ้างนะคะล่าสุดก็ออกมาอัปเดตหลังจากกลับมาจากอังกฤษนะคะโดยมาเล่าถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดที่นั่นด้วยค่ะ เพิ่งกลับมาจากทริปลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะนักแสดงสาวฝน ศนันธฉัตรอัปเดตชีวิตเริ่มต้นปีใหม่กับโอกาสใหม่ๆในการทำงานที่หลากหลายมากขึ้น ถามเลยว่าเพิ่งจะไปดูบอลที่ลอนดอนประเทศอังกฤษมาเป็นยังไงบ้างนะคะเธอบอกว่าคือหนูชอบดูบอลอยู่แล้วพอดีเพิ่งจะได้ไปลอนดอนกับคุณแม่แล้วมันก็มีแมตช์พอดีเป็นคู่เชลซีลิเวอร์พูลเราเองเนี่ยเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลก็เลยอยากจะไปดูมากๆผู้หญิงไปดูบอลคนเดียวหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไปดูอยากไปดูเหลือเกินแต่ว่าอาจจะกลัวก็เลยลองมาเล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์ว่ามันเป็นอย่างไรก็คือส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นแฟนบอลมากกว่า บรรยากาศตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะเธอบอกว่าสนุกมากค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยพอเราเนี่ยไม่เคยไปเราก็จะกังวลว่าแฟนบอลเขาจะตีกันไหมแล้วมันมีเบียดกันหรือเปล่าก็คิดไปต่างๆนานาด้วยความไม่รู้แต่พอไปจริงๆแล้วทุกคนสุภาพเรียบร้อยมากเป็นระเบียบเขาจะมีที่นั่งเหมือนโรงหนังมีเลขที่นั่งถือตั๋วเข้าไปเขาก็สแกนตรวจความปลอดภัยเข้าไปนั่งแล้วก็เชียร์บอลกันและทุกคนเป็นแฟนกีฬามันก็ส่งแรงใจเป็นพลังบวกมากๆถามว่าสถานการณ์โควิดที่ลอนดอนเป็นอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าแล้วแต่คนนะมีทั้งคนใส่แมสแล้วก็ไม่ได้ใส่แต่ฝนว่าด้วยความที่เขาฉีดวัคซีนกันเยอะได้ booster dose ก็เยอะมากๆการฉีดวัคซีนมันง่ายมากที่ตรวจโควิดก็แจกฟรีเขาก็ดูแลตัวเองในระดับที่เพื่อใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆเขาก็เปิดเป็นปกติเลยเพราะว่าเหมือนเขาจะเรียนรู้ที่อยู่กับมันได้แล้วไม่ได้ต้องแจ้งไทม์ไลน์อะไรกันสถานการณ์ที่นู่นนะคะ และทุกคนก็ชิลใช้ชีวิตกันปกติมากแล้วก็คนเยอะมากๆแต่เราเนี่ยก็ปลอดภัยไว้ก่อนใส่หน้ากากสองชั้นตอนไปดูบอลแล้วก็แล้วแต่คนเลยสมมุติว่าถ้ามากับเด็กเล็กอาจจะกังวลก็อาจจะใส่แต่ถ้าบางคนไม่กลัวก็ไม่ใส่ไม่ได้มีใครว่าใครใส่หน้ากากแล้วจะถูกบูลลี่ก็คือไม่ได้เจอแบบนั้นใครอยาก save ตัวเองขนาดไหนก็แล้วแต่คนแต่บรรยากาศไม่กดดันนะคะทุกคนใช้ชีวิตกันแบบปกติมากๆปกติจนตกใจว่ามันไม่เหมือนที่เราเห็นในข่าวแต่หนูว่าด้วยพื้นที่ของเขาเนี่ยมันไม่มีความแออัดอยู่ในไทยมันจะมีความเป็นชุมชนเมืองแต่ของเขามันจะเป็นแบบทุ่งหญ้าหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้แออัดตลอดตอนไปดูบอลหนูก็ใส่หน้ากากอยู่แล้วต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อตัวเองและก็คนรอบข้างค่ะ อืมสาวๆเชียร์บอลก็เยอะนะ แต่พูดถึงเรื่องของการที่ไม่ใส่แมสเนี่ยเอาจริงๆนะตอนนี้นึกความรู้สึกแบบตอนที่เราทุกคนไม่ได้ใส่แมสไม่ออกแล้วจริงๆ เหมือนมันชินไปแล้วจริงๆเนาะ
คือไม่ว่าจะเป็นการไปเดินห้างไปไหนก็ตามรู้สึกว่ามันคือส่วนหนึ่งเหมือนถ้าไม่ใส่แมสเหมือนไม่ได้ใส่กางเกงในอ่ะคุณรู้สึกอย่างนั้น
จริงพูดอย่างนั้นได้เลยนะเพราะว่า
เออ
เป็นหนึ่งอวัยวะแล้วถ้าสมมติว่าเราลืมเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีตาบาปเฮ้ยเราไม่ได้ใส่รู้สึกไปเองอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนไม่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันก็มีทั้งเรื่องของฝุ่น
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมอ่ะมาที่อีกหนึ่งนักแสดงนะแต่เป็นนักแสดงชายกันบ้างที่เป็นรุ่นใหญ่ในวงการนะอยู่มาประมาณสิบห้าปีแล้วคุณอ๊อฟ ชนะพลนะครับเห็นว่าสัญญากับทางช่องเจ็ดเนี่ยยังมีต่อเรื่อยๆรวมถึงผลงานมีอะไรยังไงบ้างอ่ะไปถามเจ้าตัวกันหน่อยครับ คร่ำหวอดอยู่ในวงการนะครับมากว่า สิบห้า ปีแล้วพระเอกหนุ่มอ๊อฟ ชนะพลครับมีโอกาสได้เล่นทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทดราม่าหรือบทบู๊หนุ่มออฟครับก็ตีบทแตกกระจายและถือว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของทางช่องเจ็ดก็ว่าได้ครับมีโอกาสได้คุยกับหนุ่มออฟครับก็เลยอยากจะรู้สัญญาเนี่ยใกล้หมดหรือยังมี plan จะโบยบินเหมือนน้องๆในช่องไหมซึ่งเจ้าตัวเผยว่าสัญญายังมีอยู่เรื่อยๆผู้ใหญ่ให้โอกาสให้งานมาเยอะยังไม่มี plan จะไปไหนครับ
ใช่ครับผมอยู่ช่องเจ็ดครับสิบห้าปีสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้ นานมาก
เข้ามาตั้งแต่อายุสิบเก้าครับประมาณนั้นครับผมอยู่สิบ่เก้า
ใช
ก็จะที่ปีสองพันหกนี่อยู่ที่ความพอใจอยู่ครับว่ามันผมยังโอเคอยู่ยังทำงานกับทางช่องต้นสังกัดผมผู้ใหญ่ก็ดูแลเราดีแล้วก็ ให้งานเราก็โอเค ให้ให้เราเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจด้วยในการทำงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ก็ถือว่า ยังสบายใจที่จะทำงานอยู่ครับ
แสดงแสดงว่ายังไม่คิดบกแวกว่าจะโบยบินใช่ไหมคะพี่
ยังครับยังครับผม
ตอนนี้
อยู่เป็นเป็นพี่ๆเป็นน้าของนักแสดง รุ่นใหม่
อันนี้เรารู้ตัวเลยใช่ไหมพี่
ๆรู้ตัวครับโอ้ในรุ่นนี้ถ้าถ้าตอนนี้มีพี่เวียพี่เวียก็ผมก็หลังพี่เวียตอนนี้ถ่ายทำอยู่แล้วก็เร่งด้วยคาดว่าน่าจะ
อืม
on air ไม่ไม่เกินเมษาแน่นอนพอในจังหวะนี้เขามีโอกาสเขาก็ต้องเร่งเลยเพื่อที่จะเร่ง on air เพราะว่า เอ่อมันเป็น เป็นความต้องการของทางผู้ใหญ่ที่ช่องด้วยแล้วก็ความต้องการของผู้จัดด้วยเพราะว่าถ้าเกิด
อืม
จบปุ๊บเดี๋ยวมันก็มีคิว on air เข้าไม่นานก็มีตอนนี้ผมถ่ายอยู่สองเรื่องนะ
โอเคค่ะพี่อ๊อฟขอบคุณมากๆนะคะพี่
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ